เร็วๆโฟมเร็วๆวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะลูก
คุณแม่ ถ้าไม่ทันโรงเรียนนี้ก็ไปโรงเรียนอื่นได้นี่คะ
ไม่ได้หนูรู้ไหมว่าโรงเรียนนี้เขามีชื่อเสียงที่สุดในย่านนี้เลยนะ
ค่ะ คุณแม่
ไปไปเร็วๆเข้า เร็วลูกพร้อมถึงแล้ว เออพันลง
ครับ
ห้องผออยู่ตรงไหนเนี่ย
อ๋อ ชั้นสองห้องขวามือเลยครับ
เขาไม่ได้สอบใช่ไหม
ไม่ได้สอบครับ
แล้วรู้หรือเปล่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการคัดเลือกนักเรียน
อ๋อ ไม่ทราบเลยครับคุณผู้ปกครอง เชิญข้างบนได้เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ไม่รู้อะไรสักอย่างมีหน้าล่ะถึงได้เป็นแค่พันโลง
คุณแม่คะคุณแม่ คุณแม่แบ่งหนูด้วยนะ
มออะไรข้างบนใช่ป่ะโอเค ไปลูก
เร็วๆลูกเร็วๆ โอ้ น้องดาวอยู่นี่ก่อนนะลูก
ไปไหนคะคุณแม่ คุณแม่ มันไม่ใช่เงินเรานะคะคุณแม่
เฉยๆเถอะนะลูกเผื่อหนูไม่ผ่านการคัดเลือกจะได้เอาเงินนี้ยัดให้โรงเรียนไง ไปเถอะลูก
ค่ะคุณแม่
เฮ้อผู้ปกครองสมัยนี้ แล้วจะสอนลูกได้ยังไงเนี่ย
ฟองน้ำเดี๋ยว
ทำไมล่ะนิชา
สวัสดีลุงเขาก่อน ลุงค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีลูกสวัสดี มาคัดเลือกเข้าโรงเรียนเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าว แล้วผู้ปกครองหนูไม่มาด้วยเหรอลูก
หนูไม่มีผู้ปกครองหรอกค่ะ หนูอยู่กับยาย
ไม่เป็นไรลูก แล้วมาคัดเลือกทั้งสองคนเลยหรือเปล่า
หนูไม่ได้เรียนหนังสือหรอกค่ะ หนูมาเป็นเพื่อนเขาเฉย
อ้าว แล้วทำไมไม่เรียนล่ะลูก
ฟองน้ำเขาไม่มีเงินเรียนค่ะ เขาเลยตัดสินใจไม่เรียน
โอ้ แล้วหนูอยากเรียนหรือเปล่าลูก
ๆ อยากค่ะ
งั้นหนูไปรอที่ชั้นสองนะลูก เดี๋ยวท่านผอมา
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุง
สวัสดีค่ะ ฟองน้ำ นั่นเงินนี่
จริงด้วย คุณลุงคะคุณลุง
อะไรเหรอลูก
เงินคุณลุงหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อ เงินของลุงเองแหละ
คุณลุงคะ คุณลุงจะเก็บเงินแบบนี้ไม่ได้นะคะ มันไม่ปลอดภัย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะคุณลุง
ขอบใจนะลูก
หนูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
หวัดดีลูกหวัดดี นี่แหละอนาคตของชาติ ไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนสูงก็ทำความดีได้
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปกินสเต็กเนื้อโกเบกันนะลูก
เย็นนี้เราไปเปลี่ยนสียางจัดฟันอะไรดีลูก
สีอะไรดีคะคุณแม่
หิวไหม ไม่อะ
แหวะ แค่เอาลวดตากผ้าไปดัดฟัน ทำมาเป็นคุย
เน่ป้า อบรมลูกหน่อยนะ
ไม่ต้องมาสอนฉันหรอก ดี เอ็น เอ ฉันน่ะผู้ดีเก่า
หืมตบกันไหมป้า
ทำไม
คุณแม่
ยี่
โถนึกว่าแน่
ขออนุญาตนะครับ
คุณลุง
ท่านผอ.แจ้งว่าอีกสักครู่ท่านจะขึ้นมานะครับ และโควต้าของนักเรียนจะมีแค่สองคนเท่านั้น ที่จะได้รับคัดเลือกเข้าโรงเรียนนี้ ขอตัวก่อนนะครับ
หนูไม่ต้องกลัวนะโฟมหนูต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนเพราะบ้านเรารวย
ค่ะคุณแม่
หนูก็ไม่ต้องกลัวนะ เพราะตอนนี้เรามีเงินแล้ว
อุ๊ยท่านผอ.มาแล้วลูก
สวัสดีท่านผอเลยลูก
นี่มันนี่มัน
คุณลุง
ใช่ ลุงเอง
ท่านผอ.แล้วทำไมท่านถึงต้องปลอมเป็นภารโรงล่ะคะ
ทำไมน่ะเหรอ ก็เพื่อที่จะทดสอบคัดเลือกนักเรียนที่จะเข้าเรียนในโรงเรียนนี้ยังไงล่ะครับ
แล้วท่านผอ เลือกหรือยังคะว่าใครจะได้เข้าเรียน
เลือกแล้วครับ
เออแล้วท่านเลิกใครเหรอคะ
คนที่ผมเลือกก็คือ
อะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่า
ยินดีด้วยนะลูก หนูทั้งสองคนได้รับคัดเลือกเข้าเรียนโรงเรียนนี้
จริงเหรอคะท่านผอ
จริงลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรกันเนี่ย ฉันไม่ยอม ท่านใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินคะ
ใช่ แบบนี้มันลำเอียงกันชัด
ลำเอียงเหรอ พวกคุณทำตัวของพวกคุณเองแท้ๆ
คุณแม่แบ่งหนูด้วยนะ
คุณลุงคะคุณลุง
อะไรอ่ะลูก
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะคุณลุง
ขอบใจนะลูก
ๆ เออท่านผอคะฉันฉันคืนเงินให้ก็ได้ค่ะ
ท่านผอคะหนูขอโทษค่ะ นี่ค่ะเงิน หนูคืนค่ะ
เงินจำนวนนี้ยังไงพวกคุณก็ต้องคืนอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นก็ติดคุก
แบบนี้ก็แสดงว่าลูกดิฉันไม่ได้เรียนที่โรงเรียนนี้หรอคะ
โถ คุณแม่
เฮ้อ เดิมทีผมจะรับแค่สองคน แต่ก็สงสารเด็ก เอาอย่างนี้ ผมจะให้โอกาสพวกคุณ คุณจะต้องสอนลูก ในสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ ได้ค่ะ น้องดาวลูก การที่ขโมยเงินเป็นสิ่งที่ไม่ดี อย่าทำแบบแม่เด็ดขาดนะลูก
ค่ะ คุณแม่
แม่ผิดไปแล้วลูก
โฟม
ค่ะคุณแม่
สิ่งต่างๆที่แม่สอนหนู ไม่ว่าการขโมยของ การเห็นแก่ตัว มันเป็นสิ่งไม่ดีทั้งนั้นเลยนะลูก
อ้าว แล้วที่คุณแม่ไปดูถูกคนเข็นผักในตลาด อันนั้นโอเคไหมคะ
ไม่ลูก การดูถูกเหยียดหยามด้อยค่าผู้อื่น ถือว่าเป็นสิ่งไม่ดีร้ายแรงเลยนะลูก
ค่ะคุณแม่
เด็กเปรียบเสมือนผ้าขาว ถ้าเราแต่งแต้มอะไรให้เขา สิ่งสิ่งนั้นจะติดตัวเขาไปจนโต
หุย ดูสิ สีแดงก็สวย สีน้ำเงินก็สวย สีดำยิ่งสวยเลย แกว่าสีไหนสวยกว่านะโยก
อืมสวยหมดเลยค่ะคุณลูกหมู เห็นแล้วหยกอยากได้เองเลยค่ะ
ขนาดฉันเป็นผู้จัดการ ฉันยังซื้อไม่ได้เลย แกเองก็อย่าฝันสูงไปหน่อยเลย
โถผู้จัดการไม่แน่นะคะ เราอาจจะได้โบนัสจากท่านประธานก็ได้
โบนัสจากท่านประธานน่ะเหรอเฮ้ยอย่าให้ฉันพูดเลยลายนั้นน่ะนะ ขี้งก
คุณลูกหมู ทำอะไรกันอยู่เหรอ
เออ ท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากำลังดูรูปรถไว้ใช้ทำงานอยู่นะคะ ท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ พอดีว่าผมจะให้คุณหาคนไปเช็ครถหน้าบริษัทให้ผมหน่อยนะ
อ๋อ ได้เลยค่ะท่านประธาน เดี๋ยวลูกหมูรีบจัดการให้เลยค่ะ
โอเค ขอบใจมาก
เกิดไปแล้วไหมล่ะ
นั่นสิคะผู้จัดการ เราจะทำยังไงต่อดีคะเนี่ย
รถท่านประธานงั้นเหรอ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นรถของลูกหมูเองนะคะ ราคาก็ไม่เท่าไหร่เองค่ะ ก็เกือบเกือบสองล้านนะคะ สวยไหม เป็นรถครอบครัว ตอนแรกก็ว่าจะซื้อมาขับเล่น แต่เห็นว่ามันใหญ่ดี ก็เลยเอาไปให้ครอบครัวใช้ดีกว่าค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันนะคะ
คุณลูกหมูจะทำอะไรคะเนี่ย
ก็จะเก็บไปอัพลงโซเชียลนะสิ ถามได้
แต่แบบนี้เหมือนหลอกให้คนอื่นเชื่อว่าเป็นรถคุณลูกหมู มันจะดีเหรอคะ
โอ๊ยอย่างโง่ได้ไหม ไหนไหนท่านประธานมันก็ใช้งานเราแล้ว จะขอใช้ประโยชน์จากรถมันบ้าง มันจะเป็นอะไรไป
อุ๊ย จริงด้วย งั้นเดี๋ยวขอถ่ายด้วยได้ไหมคะ
ต้องอย่างนี้สิ ถึงจะสมเป็นลูกน้องฉัน อ่ะ ถ่ายฉันหน่อย
ค่ะค่ะ
เอาสวยๆนะ ได้ไหม
ได้ค่ะ
ฉันเหมือนเจ้าของรถยัง
ลืมของซะได้
ขอท่าแบบ วาย ทู เค หน่อยค่ะคุณลูกหมู
อ่ะ ไหนมาดูหน่อย มาดูหน่อย สี
สวยไหมคะ
อุ้ย ถ่ายสวยเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็ดี เธอดูสิ
ใครอยู่บนรถนะคะผู้จัดการ
หรือว่าจะเป็น ขโมย
ขอโทษค่ะ พอดีว่าฉันมือไปโดน
เย่แม่บ้าน นี่ แกขึ้นไปทำอะไรบนรถท่านประธาน
เอ่อ คือฉัน
หยก ไปลากมาลงมา
ค่ะคุณลูกหมู ออกมานี่นะ ออกมา ออกมา มานี่
เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
เรื่องอะไรน่ะเหรอ ใหญ่ขี้ขโมย
ขโมย ขโมยอะไรกันคะ ฉันแค่จะมาดูรถ
ดูรถอะไรของแก นี่มันรถของท่านประธาน อยู่ๆแกจะไปเปิดรถของเขาได้ยังไง
หนูไม่ได้จะขโมย หนูก็แค่จะ
อ๋อ แกก็แค่ใฝ่สูง อยากนั่งรถท่านประธานใช่ไหมล่ะ หยก ลากมันเข้าไปในบริษัทเลย ฉันจะไปฟ้องท่านประธาน
ค่ะคุณลูกหมู มานี่
โอ๊ยปล่อยปล่อยฉันนะปล่อย
นี่พวกคุณ พวกคุณเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วนะคะ
อย่ามาทำตัวเป็นผักแดนใต้ไปหน่อยเลย
อะไรเหรอคะคุณลูกหมู
สตอไง ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าแกมาป้วนเปี้ยนรอบรถตอนที่พวกฉันเผลอ
หัวสูงนักนะเป็นแค่แม่บ้านคิดอยากจะขับรถเจ้านายไม่เจียมกะลาหัวเอาซะเลย
ฉันไม่เคยคิดอยากได้ของใครเลยนะคะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะแม่บ้านอย่างแกถ้าอยากขับรถก็ไปขับซาเล้งมันน่าจะเหมาะมากกว่านะ
คุณคะ ฉันก็เห็นว่ามีแต่พวกคุณนั่นแหละ ที่มาถ่ายรูปทำอย่างกับเป็นเจ้าของรถไม่ใช่หรอ
อย่ามาสอบไม่เข้าเรื่องนะแม่บ้านอย่างแกไม่ยุ่งอะไรด้วย
แล้วคุณมาถ่ายรูปรถคันนี้ไปเยอะแยะทำไมล่ะคะ
หน่อยแก
นี่คุณลูกหมูเขาเป็นถึงผู้จัดการเลยนะเขาจะทำอะไรในบริษัทก็ได้
แต่เป็นผู้จัดการก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีสิทธิ์ไปถ่ายรูปรถใครตามอำเภอใจก็ได้นะคะ
ผู้จัดการคะมันว่าผู้จัดการแสนะคะ
นี่ฉันรู้แล้วไม่ต้องย้ำนี่พูดอย่างกับตัวเองเจ้าของรถอย่างนั้นแหละ
แล้วถ้าหนูบอกว่าหนูเป็นเจ้าของรถ ผู้จัดการจะทำไมเหรอคะ
แกฝันอยู่ปะเนี่ยแม่บ้านอย่างแกเนี่ยนะจะเป็นเจ้าของรถ ถ้ายังฝันอยู่ฉันนี่แหละจะทำให้แกตื่นเอง
อะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เนี่ยพวกเธอทะเลาะอะไรกัน
ท่านประธาน ก็ใหญ่ในบ้านนี่สิคะจะขโมยรถท่านประธานไปขับค่ะ
ฮะ ขโมยรถเหรอ
ใช่ค่ะพวกเราจับได้คาหนังคาเขาว่ามันจะเข้ามาขับรถท่านประธาน
จริงค่ะจริงค่ะหยกเป็นพยานได้ ดีนะคะที่คุณลูกหมูลากมันลงมาก่อน ไม่อย่างนั้นนะคะรถท่านประธานหายไปแล้วค่ะ
แม่บ้านแบบนี้รีบไล่ออกเลยนะคะท่านประธานขืนเก็บเอาไว้มีหวังของได้หายหมดทั้งบริษัทแน่เลยค่ะ
เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่แม่บ้านจะขโมยรถคันที่พวกคุณพูดถึง เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถของแม่บ้านเขาเอง
เอ๊ะ มันต้องเช็คยังไงเนี่ย
อ้าวรถเป็นอะไรเหรอแม่บ้าน
สวัสดีค่ะท่านประธาน พอดีว่าหนูจะเช็คน้ำมันเครื่องนะคะ ว่าจะกลับต่างจังหวัดเอารถไปอวดที่บ้าน
โห กลับต่างจังหวัด ไกลขนาดนั้นเช็คแค่น้ำมันเครื่องน่ะไม่พอหรอก
อ๋อเหรอคะ งั้น เดี๋ยวเลิกงานหนูค่อยไปเข้าอู่ก็ได้ค่ะ
แล้วกว่าเธอจะเลิกงาน อู่ที่ไหนมันจะเปิดล่ะ
เออ จริงด้วยค่ะ
เอางี้ เดี๋ยวฉันให้คนมาเช็คให้ ตอนเธอเดินทางจะได้ปลอดภัย
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ฮะ รถแม่บ้าน
ใช่ ที่นี่รู้ความจริงแล้วก็ขอโทษเขาซะ ที่พวกเธอไปกล่าวหาเขามั่ว
แต่ว่า แม่บ้านมาจากบ้านนอกนะคะทำไมถึงมีรถได้
ขอโทษนะคะ ฉันเก็บเงินด้วยตัวเองทุกบาททุกสตางค์ มันก็ไม่แปลกที่ฉันจะมีรถขับเหมือนคนอื่นเขา
ๆใช่ ในขณะที่พวกเธอเอาแต่กินเที่ยวเล่น ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย พวกเธอทำแบบนี้แล้วมันจะไปมีเงินเก็บได้ยังไง อ๋อ แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ คนขยันทำมาหากิน มันจะประสบความสำเร็จก็ไม่เห็นแปลกเลย แต่ที่แปลกก็คือ คนที่จับผิดคนอื่นไปวันๆ จนลืมมองตัวเองต่างหาก ฉันจะออกใบเตือนให้พวกเธอ
ใบเตือนแล้วเหรอคะ
ใช่ เพื่อให้พวกเธอสำนึกในสิ่งที่พวกเธอทำ
ผู้จัดการคะ โดนออกใบเตือนแบบนี้ เราจะได้โบนัสไหมคะ
โอ๊ยแล้วฉันจะไปรู้ไหมล่ะทีหลังทำอะไรก็ช่วยกันเตือนเลยสิ
โอ้ผู้จัดการเป็นเรื่องเองไม่ใช่เหรอคะ
อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางซ้ายอะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางขวาอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหน้าอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหลังอะหมูเด้งเด้งเด้งไปตรงกลางอะหมูเด้ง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  หนูชอบวิ่งหนีให้ผู้คนคอยวิ่งเลย